รอตั้งนานแล้ว ไม่เห็นกลับมาสักทีนึง
บอก ก็นั่นน่ะสิบอกว่าไปหางานทำอ่ะป่านนี้แล้วไม่กลับมาสักทีอ่ะ
ใช่ตอนนี้เราก็ตั้งท้องด้วยนะพี่ถ้าเขาหนีขึ้นมาแล้วเราจะทำยังไงเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะนันทพรสาธุอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยถ้าเกิดผัวพี่ไม่มีเล็กมีน้อยนะพี่จะเอาไว้ไม่เหลือเลย
ใช่
จะไม่เป็นทหารในเมืองมันก็
ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน
โอ้
เสียดายอยู่ เงินเดือนเงินดาวมันเยอะนะเป็นทหารในเมืองอะ
ใช่
ปรึกษาก่อน
อันนี้มันเป็นหนทางของเราเลย
เดี๋ยวก่อนดิ
เราจะต้องมีงานมีการทำก่อน
ของใคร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 น้องโนน้องโนมึงนี่รับเราหรือจริงโน
พี่พี่เข้าไปคุยกับน้องก่อนเลย
มึงอิจฉาเขาเลยล่ะ
ดึกป่านนี้ยังมี
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่
เอาน้องน้องน้องอ๋อ
ไม่เหมือนกูเลยทีเดียวจบ
อืม ค่ะมึงยังทีเดียวจบกูนี่ไม่มีผ่านเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนอ๋อ มันต้องใช่
เฮ้ย
แม่
ใช่หรือเปล่ากูก็ไม่รู้แหละ
มึงมั่นใจเหรอ
เผื่อจะพลาดเดี๋ยวจะใช่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ยืนใกล้ๆสิพี่
ขอบคุณค่ะ
ในมือแม่ยังมีเหลือไว้เฮ้ย
คุณพี่สาวนะครับ
มึงนี่พลอยตลอด
เขาเป็นใครเนาะเขามาจากไหนใครเป็นใครเป็นใครก็ไม่ใช่พวกเราหรอก
นี่
แหมได้ทุกเพลงเลย
นันทพรจ๋า
ปิดทองหลังพระมีโอกาสได้หมด
เมียรักของพี่
นี่ ไปไหนมาตั้งนานนึกว่าหนีไปแล้วนะเนี่ย
พี่จะหนีเจ้าไปไหนได้แล้ว
มีข่าวดีมาบอก
มีข่าวดีมาบอก
นันทพรจิ๋ม
ชอนตะวัน
อะอะไร
ชอนตะวัน
อ่ะเมื่อกี้บอกกูชื่อจิ๋มอยู่เลย
จิบชื่อเล่น
อ๋อชื่อเล่นเหรอนันทพรชนตะวัน เดี๋ยวนี้พี่สองคนไม่ใช่คนแล้ว
อ่า
อ้าว ไม่ใช่คนแล้วมึงเป็นหมาหรือไง
บ้ากินขี้ดิบ้าเหรอ
ไม่ใช่คนแล้วมันจะเป็นอะไรเรา
ไม่ใช่
เป็นไรจ๊ะ
พี่กำลังจะมียศถาบรรดาศักดิ์
เออ ไม่ใช่คนธรรมดา
เป็นทหาร
เวียนจริงเชียว
เฮ้ยไม่เป็นทหาร
ใช่
เฮ้ย
โอ้โหพี่
ผัวเป็นทหารเมียเป็นเป็นเมียนายทหารก็จะได้แล้วไปอันนี้ไม่ต้องอยู่เลยเผาทิ้งเลยเผาทิ้งเก็บเสื้อผ้าเลยเก็บเสื้อผ้าเลย
ใช่
เออเดี๋ยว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 
อะไรอะไร
เ
เก็บเสื้อผ้าเลยอ่ะ
จะเก็บไปไหนใจเย็นๆก่อน
เอาไปเป็นเมียนายทหารไง
คือ
คุยกันก่อน
ทำทำอย่างนั้นไม่ได้นะพี่ชอนตะวันมานี่ก่อน
เอ้าทำไมอ่ะ
ทำไมอะพี่
คือ พี่ได้รับ
โอ้
ตัวเป็นทหารก็จริงแต่ พระองค์ท่าน อธิราชราชา
เออ
ท่านกำชับบอกพี่มาว่า ทหารของพระองค์นะ ห้ามมีเมียจ้ะ
ทหารห้ามมีเมีย
ทหารห้ามมีเมียเป็นกฎของพระองค์เข้า
ถ้ามีเมียหัวขาด
นี่ ทั้งสองคนหยุดโกหกเดี๋ยวนี้
ทุกราย
อ่ะ
ดูสิพอได้เป็นทหารพอได้เข้าไปในเมือง
จะเชื่อไหมเนี่ย อ่า
จะไปหาเมียใหม่แถวนั้นใช่ไหมจะทิ้งฉันสองคนอยู่บ้านนอกเหรอพี่
อ่า
ไม่ใช่นี่มันเป็นเรื่องจริง
ทำไมทหารห้ามมีเมี นะ
มันเป็นเรื่องจริง
ฉันไม่เชื่อ
ไม่รู้ว่าพระองค์ท่านนี่ เป็นอะไรหรือเปล่า
เออผิดปกติผิดปกติหรือ
เฮ้ย
เฮ้ยถ้าอย่างนั้น
เปล่า
นี่
เราต้องมีทางออกสิ
เราถ้าเราจะไม่เป็นทหาร มันก็เสียดายอยู่เงินเดือนเงินดาวมันเยอะเฮ้ยจะโง่ไปทำไมวะ
อะไร
ทำไม
ก็พระองค์บอกว่า ห้ามทหารมีลูกมีเมีย
ใช่
ถ้ามีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องพาเข้าเฝ้าได้
เออ
เองก็ไปทูลกับพระองค์ท่านว่า อันธพรเป็นน้องสาวเองนี่
เออ หัวแหลมมาหัวแหลมเป็นหัวรองเท้าเลยมึงสุดยอดเลย
ผมไม่ต้องชมหรอกเองบอกว่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันธพรเป็นน้องเอง
เออ
ข้าจะบอกพระองค์ท่านว่า
เออ
อีชอนตะวันเป็นยายกู
ได้ ได้แม่ของแม่มึงใส่เลย
บอกไปซะเยอะเลย
พงไม่เชื่อหรอกเป็นยายอ่ะ
ไปไหน
เป็นย่าดีกว่า
โอ้ยหนัก
ยิ่งไปใหญ่
หนักอุ้ยเฮ้ยแต่ว่ามันก็เสี่ยงตายนะเดี๋ยวตอนหลังเราค่อยไปไปทูลความจริงแต่ว่า
แล้วไม่เคยเข้าวังเลยอะทำยังไงอะ
มันต้องเขาเรียกว่าแก้ผ้าเอาหน้ารอด
ซ้อม เราต้องซ้อมกันก่อนสิ
เหตุการณ์เฉพาะหน้า
เออ
ถ้าเกิดว่าพระองค์จับได้ว่าเองเป็นเป็นผัวเป็นเมียกันจะตายตรงนี้
ตายเลยลูกเดียวแน่นอน
ตาย
ทำไงอะพี่
แล้ว
ก็ต้องซ้อมกันดิ
พี่ชอนตะวันกับนันทพรก็ไม่เคยเข้าเมืองหลวงมาก่อน
ซ้อมกันดิซ้อมกันดิ
เออ
เจ้าน่ากลัวไหมฉันถามหน่อย
เฮ้ย
น่ากลัว
ดุดุนะ
พระองค์ท่านเป็นคนดุ
น่ากลัว
ดุนะ
แล้วแล้วเนี่ยนันทพรมันเป็นคนขี้กลัวด้วยเด้อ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 
โอ้ย
เอางี้
คนบ้านนอกอ่ะ
ตายแล้ว
ต้องซ้อมมาก่อนซ้อมมาก่อน
ซ้อมก่อนเลยอ่ะ
สมมุติว่าตรงนี้เป็นหน้าท้องพระโรงพระหลวงพระโลงพระโลงพระโลง
เออ โปร่งโปร่ง
พระองค์
พระโลงพระโลงหลวง ต้องขึ้นเฝ้าเจ้า
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงพี่เป็นพระองค์ท่านเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
จะเป็นได้เหรอต้องน่ากลัวด้วยนะ
จะมีแววสง่าราศีขนาดนั้นเลยเหรอ
มันจะรู้ไหมหนอ
พี่เป็นเหมาะแล้ว
มันจะรู้ไหมหนอว่าเราไม่คิดจะปฏิเสธเลย นะ
ผิวมึงให้มากเลยเจ้าเนี่ย
เอาสมมติว่าตรงนี้เป็นหน้าท้องโรง
ซ้อมไปซ้อมเลยซ้อมซ้อมซ้อม
ต้องทำอะไรบ้างวะเนี่ย ฮะ
เป็นเจ้าต้องเสมอ
เสมอด้วยเหรอ
เป็นเจ้าต้องพิธีรีตองต้องเสมอ
โอ้เวรกรรมจริงกูเสมอไทยไม่ได้ต้องพม่าอย่างเดียวอ่ะ
เป็นเจ้าไม่ได้เป็นง่ายๆนะ
เอานาเสมออะไรก็ได้เป็นตัวอย่างเดียว
เสมอหน่อยเสมอหน่อยเสมอหน่อย
เออ
โอ้มาหน่อย
โอ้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 โหนี่ท่าเด่นชัยเลยนะเนี่ย
เจ้าต้องรำแบบนี้ด้วยเหรอ
โอ้ อ๋อ นี่ท่านพรัตน์ไม้หอมเลย
โอ้โหไม่ธรรมดา
โอ้นี่นี่นี่ไอ้ลิเกหลายท่า นี่นี่อาจารย์เด่นชัยนี่ของแท้เลย
สุดยอดเลยพี่
เออเออเออเฮ้ยนี่นี่มันท่าไหนวะเนี่ย โอ้ยลิเกหลายท่าโอ้โห เอานี่
โอ้ยรำสวยมาก เอ้ย โอ้
เอากูช่วยแล้ว
ไปแล้ว
ไอ้ลิเกหลาย
กูลำเสมอพม่าเสร็จตีโปงลางให้กูสิ
แหม
เวรจริงเลย
ให้ดูมีสง่าราศีหน่อยสิเออ
จอมเอ๋ยเอิงเอ๋ยจอมปู
แน่ จอมปลวกที่ไหนมีแล้ว
ไม่ได้เหรอ
เออ
ไม่ต้องแล้ว
เฮ้ย
พระองค์ดู
ไอ้ชาตรี
พระเจ้าค่ะ
ทำไมวันนี้เอ็งเข้าเฝ้าข้าล่าช้านะวะฮะ
หม่อมฉันมัวไปรับญาติพี่น้องของก้าหม่อมฉันมาพระเจ้าค่ะ
ข้าใช่อภัยเจ้า เพราะเจ้าเป็นทหารใหม่เฮ้ยข้างหลังมีใครกัน
เออ ชื่อว่านันทพรพระเจ้าค่ะ
ไหนวะเงยหน้าข้าดูสักเหนื่อย
นันทพร
เงยหน้าขึ้นไปก็
ปั๊บปุ้ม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 สูงสูงสูงปั๊บ
ไอ้นี่ลิ้นดีว่ะไม่ต้องงอพวก
กูสงสารแล้วละ
เจ้าน่ากลัวขนาดนี้เชียวเนี่ย
ตะโพนเลยใช่ไหม
สงสารแล้วนะมันตีตั้งหัวค่ำแล้วรางวัลมันก็ไม่ได้
อ๋อ
มึงพักก่อนไปกินกระเพาะปลาไป
โอ้ไอ้นี่มันทำในตัวเสร็จ
นั่นคือใครกัน
ชื่อนันทพรพระเจ้าค่ะ
เป็นใคร
พระองค์ถามเลย
เจ้าเป็นใครกัน
เฮ้ย เป็นเจ้าดุๆหน่อยสิเสียงสูงสูง
ไม่ดู
ดุกันหน่อยดุกันนี่หน่อยดุ
เออ
เฮ้ย เจ้าเป็นใครกันวะ
สูงกว่านี้อีก
โอ้ไม่ดุเลยอะ
เฮ้ย
โอ้โห
เจ้าเป็นใครกัน
ยังไม่ถึงเลยพระองค์ท่านดุ
สูงอีกหน่อย
เออ
ไอ้ จะไปจับ
เจ้าดูอะไรขนาดนั้นเนี่ยไม่ใช่หมานะ
ลงรับผัวเขาไงล่ะ
พระองค์ท่านมีอำนาจโอ้ยมันมี
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครชื่ออะไร
หม่อมฉันนันนันทพรไปค่ะ
เรื่องเจ้าพร มากับใคร
มากับชาตรี
ชาติเป็นกับเจ้า
ชาตรีเป็น
เป็นอะไร
เป็นผัว
จะโล
โอ้ยก็ตายตาย
ตายยกหลัง
โอ้พี่
ตาย
ไม่ได้
เฮ้ยตั้งสติจริงวะเฮ้ย
เป็นน้อง
เองต้องมีสติ
ก็เจ้าเขาน่ากลัว
ต้องมีสติถ้ามีสติเนี่ยอ้าวนี่เป็นอะไร
ตายไงตายตายยกหลังอ่ะ
ตายพวกข้าตายด้วยเองทำเอ้ย
นันทพรต้องตั้งสติสิ
เองเอง
โอ้ ดูดูพี่
เอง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 ทำตัวอย่างให้น้องมาดูก่อน
ดูไปตั้งสติไม่ต้องกลัว
จ้าจ้า
เฮ้ย เองชื่ออะไรวะ
ชื่อชนตะวันเพคะ
มากับใคร
มากับสีชน
สีชนอยู่ไหน
มึงลงมาก่อนมึงลงมาก่อนสีชนเออมึงลงมาก่อนลงมาก่อน
สีชนมาลงไปสิ
ลงมาลงมาลงมาขับพื้นจ้าเลย เดี๋ยว
โอ้โห
ตาลายหมดแล้วกู
ขอได้ชาทรงได้โปรดอาจยาโทษวันเก้าหม่อมฉันมาล่าช้าไม่ได้บินพระบรมเดชานุภาพ
มึงอย่าเยอะสิ
ไอ้สีชน วันนี้มึงเข้าเฝ้ากูล่าช้านัก แต่กูได้ขึ้นเถลิงสวรรค์สวรรค์อยู่รอบวันใดแล้วก็
อือหือมึง
กูจะตัดหัวมึงเดี๋ยวนี้
ราชาศัพท์มานี่มามาเร็วเร็วเร็ว
หม่อมฉันขออภัยที่มาล่าช้าต่อไปนี้หม่อมฉันไม่มาล่าช้าอีก
ไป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 
เพราะฉะนั้นเอ็มเป็นทหารใหม่ข้าจะมอบหน้าที่ให้เจ้า แต่ว่าต้องรักษาเวลาทหารของข้าขาดเวลานาทีเดียวตายอย่างเดียว
มามามา โอ้มึงนี่
หม่อมฉันไม่มาคนเดียวหม่อมฉันมากับน้องสาว
ดูจังเลย ตายแล้ว
สมควร
ไอ้สีชนทำไมมึงกลับหัวคุยกูเนี่ยฮะ
เดี๋ยว
มึงอะไรกันวะ ส มึงอย่าห้อยหัวนะกินไก่นะมึงอ่ะ
จะบ้าเลยคนหาอะไรกินไก่
เป็นตัวเดียวพอ
โอ้
เป็นเจ้ามันยากไหมเนี่ย
พระเจ้า
ชื่ออะไร
ที่ชอบตะวันเพคะ
มาใคร
มากับสีฉัน
ที่จะไปกับเจ้า
เป็นพี่ชายเพคะ
เห็นไหมเห็นไหมมันต้องอย่างนี้จะเมีย
เห็นไหม
เด็ดขาด
จ๋า
ที่รักโอ้ดาลิงดาลิงดาลิง
มากเลยอะพี่
มันต้องมีสติ
จำ
เองชื่ออะไรชื่ออะไร
ผมชนันทพรเลยคะ
มาใคร
มากับ มากับชาตรีชาตรีเป็น
ชาตรีเป็นอะไรกับเจ้า
เป็นเออเป็นเป็น
ชาตรีเป็นกับเจ้า
เป็นผัว
โอ้อย่างนี้มันจะไปได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอยู่บ้านนะกูไปคนเดียว
เฮ้ยชื่ออะไร
เฮ้ยนี่นี่ก็มาวัดเลยคะ
มากับใคร
มากับสีฉัน
ที่จะไปกับเจ้า
พี่ชาย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เป็นไหมอ่ะ
เอ๊ะ ต้องเอาให้เป๊ะนะ
ไปอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเดินไปซ้อมกันไปเรื่อยๆ
เมียเองก็ซ้อมไม่เยอะเลย
นันทพรเราต้องมีสติ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ข้าขอโทษไหวเจ้าพี่
จะพาเราตายด้วยเลย
ท่องดิท่อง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 ไป
เป็นพี่เป็นพี่เป็นผัว
เออ
ชื่ออะไร
เดี๋ยวเราจะตายกันหมด
วันตะวัน
ใคร
สีฉันเป็นพี่ชาย
ที่จะไปกับเจ้า ต้องอย่างนี้เมียละ
ได้สองเบื้อง
เออดูด้วย